ดราม่าซะงั้น คนติงน้องพายุ ปีนหัวกัปตัน ซัดไม่โอเค ผู้ใหญ่ควรสั่งสอน เป็นคลิปที่น่ารักน่าเอ็นดู ที่ทำเอาแฟนๆ อมยิ้มไปตามๆกัน กับโมเมนต์ตอนที่น้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายของชมพู่อารยา เล่นกับกัปตันชลธร แฟนของพลอยชวพร เพื่อนสนิทของแม่ชมพู่ กับช็อตเด็ดตอนที่น้องพายุปีนหัวเล่นหัวกัปตัน ถึงขั้นผ้าอ้อมโดนหัวเต็มๆเป็นบริการนวดโดยหลานๆ ที่ไม่รู้จะทำให้หายเมื่อย หรือว่าหนักกว่าเดิมกันแน่ แต่ล่าสุดคลิปดังกล่าวกลายเป็นประเด็นดราม่า หลังมีคนมาดูแล้วรู้สึกไม่โอเค ไม่รู้สึกเอ็นดูไปด้วย อย่างคอมเมนต์ในเพจดัง หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บที่นำโมเมนต์นี้ไปแชร์ แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าทำไมเราไม่รู้สึกว่าน่าเอ็นดูกับคลิปนี้นะ เราคิดว่าผู้ใหญ่ควรจะสั่งสอนเด็กว่าอย่าไปขึ้นปีนป่ายเล่นหัวผู้ใหญ่แบบนี้ เราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับภาพนี้ เหมือนผู้ใหญ่ไม่สั่งสอนเด็กว่าอันไหนควร อันไหนไม่ควร ทั้งนี้ได้มีคอมเมนต์ตอบกลับจำนวนมาก โดยมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับข้อความดังกล่าว บอกว่าแบบนี้ไม่โอเค ถ้าเป็นที่บ้านทำแบบนี้โดนฟาดไปแล้ว จะเด็กขนาดไหนผู้ใหญ่ก็ควรบอกว่าไม่ควรทำ ไม่ควรเล่นหัว ข้ามหัวผู้ใหญ่แบบนี้ หากไม่ใช่ลูกดาราดัง อีกฝ่ายไม่ได้อยู่ฐานะแบบนี้ อาจจะไม่ได้ออกมาในลักษณะนี้ก็เป็นได้ ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคอมเมนต์เข้ามาตอบโต้ มองว่าน้องปีนหัวกัปตัน แต่ดันไปหนักหัวคนอื่น เขาถ่ายมาให้ดูแค่มุมนี้มุมเดียว เราไม่ควรไปตัดสิน และเขาคงไม่ถือ เพราะเป็นลูกเป็นหลานเขาสนิทกัน ถ้าไม่สนิทก็คงไม่เล่นกันแบบนี้ เด็กๆไร้เดียงสา หลายคนเขาไม่ถือกัน อย่าคิดแทนกันดีกว่า อย่าไปถือเรื่องหัวของคนอื่นเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ